สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับ สำหรับเทปนี้ก็จะเป็น Golden Week episode สอง นะครับ ซึ่งตรงกับวันเด็กประจำชาติญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นเทศกาลธงปลาคราฟนั่นเองนะครับ เป็นปลาที่สุภาพที่สุดในโลก ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมแบนเนอร์นี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel เช่นเคยนะครับ ซึ่งในแบนเนอร์นี้นะครับก็จะมีตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามา สาม ตัวละครด้วยกันนะครับ เป็นตัวละครโมนิก้าจาก Romancing Saga สาม นะครับ ตัวละครมิคาเอลจาก Romancing Saga สาม เช่นกัน แล้วก็ตัวละครไทม์นะครับ จากตัวละครจาก Saga Frontier ภาคหนึ่งนะครับผม ครับ ผมก็จะเริ่มจากตัวละครที่เป็นชื่อแบนเนอร์นะครับ ก็คือตัวละครโมนิก้านั่นเองนะครับ ซึ่งแปะแหววอยู่ตรงนี้ในหน้าจอที่เพื่อนๆกำลังได้รับชมนะครับ ซึ่งตัวละครโมนิก้านั้นนะครับ เป็นตัวละครในครั้งนี้ก็จะเปลี่ยนจากสายเรเปียนะครับ กระบี่เป็นสายธนูนะครับผม โดยที่ในร่างนี้นะครับก็จะมีค่า break status ห้าสิบ นะครับ ค่าความแม่นยำสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า speed อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเวทอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงท่าต่างๆในร่างนี้นะครับ ท่าแรกนะครับ เป็นท่าประเภท Healing นะครับ เป้าเดี่ยว เมื่อใช้แล้วก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ และเพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับ ให้กับสมาชิกที่ถูก heal นั้น สอง turn มีผลน้อยนะครับ มีผลน้อยถ้าอัพ อัพ rank อยู่ที่ เก้าสิบเก้า จะเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่าที่สอง เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวเช่นกันนะครับ ซึ่งมีผลลดค่า Attack นะครับ ลดค่าพลังโจมตีกายภาพของศัตรูที่ใช้ค่า Attack นะครับ น้อยนะครับ มีผล เอ่อ ขออภัยครับ เอ่อ และนอกจากนั้นก็จะทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะ charm นะครับ หรือเสน่ห์นั่นเองนะครับ มีโอกาสปานกลางมีผล สี่ turn โดยที่ค่า Attack นั้นจะสามารถอัพ rank เก้าสิบเก้า จะสามารถลดค่า Attack ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ท่านี้ใช้ บี พี เจ็ด ลดได้ สอง เหลือ ห้า เป็นท่า rank B นะครับ ส่วนท่าที่สามนะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทแถวแนวตั้งนะครับ ผมเป็นท่าประเภทแทง rank เอส เอส ท่า Bloom Rain นะครับ และเมื่อใช้แล้วก็จะฟื้นฟูสมาชิกในปา เอช พี สมาชิกในปาร์ตี้น้อยมากนะครับ ใช้ บี พี สิบเอ็ด ลดได้ สาม เหลือ แปด นะครับ โดยที่น้อยมากจะฟื้นฟูอยู่ที่ระดับ ห้า นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น ability นะครับ ability ที่หนึ่งนะครับ เมื่อถูกโจมตีทำจะทำให้ damage เอ่อเป็นศูนย์นะครับ โอกาสสำเร็จปานกลาง และเมื่อถูกโจมตีเช่นกันจะมีโอกาสที่จะฟื้นฟูค่า บี พี ให้กับตัวเองบวก สาม โอกาสปานกลางนะครับ ก็คือโอกาสปานกลางทั้งสอง ทั้งสองตัวเลย ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละท่านนะครับว่าจะออกติด damage ศูนย์หรือจะบวก บี พี สาม นะครับผม ซึ่งผลปานกลางนั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเอ่อ ability ที่สองนะครับ เมื่อทำการ turn ทุกครั้งก็จะเพิ่มค่า เอ่อ ขออภัยครับ เมื่อทำการ turn มีโอกาสปานกลางนะครับ ที่จะเพิ่มค่าความแม่นยำแล้วก็ค่าเสน่ห์สูงนะครับ ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ โดยที่ปานกลางนั้นจะมีโอกาสอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มสูงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ability ที่สาม Protect High Tension เมื่อโจมตีเพิ่ม damage สูงมาก และเมื่อถูกโจมตีก็เพิ่ม damage สูงมากเช่นกันนะครับ โดยที่เพิ่ม damage สูงมากอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลด damage สูงมากอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัวละครโมนิก้าก็ในร่างนี้ก็จะมีข้อดีที่ถูกเพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถหิ้วหมู่เพื่อนได้นะครับ จากท่าโจมตีท่า rank เอส เอส ท่าที่สามนั่นเองนะครับ แล้วก็มีท่า debuff นะครับ debuff ค่า Attack นะครับ บี พี ห้า นะครับ นอกจากนั้นแล้วเมื่อถูกโจมตียังมีโอกาสฟื้นฟู บี พี ให้กับตัวเองบวก สาม ปานกลาง แล้วก็ damage cut ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เลยจะสามารถ deflect ได้ มีค่าเท่ากับเมื่อศัตรูโจมตีด้วยท่าใดๆก็ตามนะครับ ก็ damage จะเป็นศูนย์นะครับ แต่โอกาสสำเร็จแค่ปานกลางเท่านั้นก็ต้องลุ้นดวงทุกอย่างอยู่ที่ดวงนะครับผมสำหรับตัวละครโมนิก้า แต่ข้อข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวละครมี Protect High Tension ซึ่งลด damage ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นตัวละครที่มีทั้งหลบแล้วก็มีทั้งลด damage ให้กับตัวเองได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูดีและมีประโยชน์ ตัวละครตัวต่อไปแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวละครมิคาเอลนะครับ ตัวละครมิคาเอลในร่างนี้นะครับ เป็น เอส เอส ในร่างที่สี่นะครับผม ซึ่งในร่างนี้ถือว่าในความรู้สึกของผู้จัดทำนะครับ คิดว่าร่างนี้เป็นร่างที่ค่อนข้างเป็นตัวละครที่ใช้โซโล่นะครับ ก็คือสามารถใช้ลุยได้นั่นเองนะครับ ซึ่งแตกต่างจากในร่างที่ผ่านมา อย่างร่างที่สามก็จะเป็นแนว support นะครับ ถึงจะมี Tension วี ไอ ส่วนในร่างก่อนนั้นอย่าพูดถึงเลยครับ อ่อนมากนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงค่า break status ห้าสิบ นะครับ ค่าความแม่นยำ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า speed หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากันเลยทั้งสองค่านะครับ เมื่อเบรกห้าสิบ ต่อไปจะพูดท่าโจมถึงท่าโจมตีนะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวระยะใกล้ทางตรง และออกทีหลังสุดนะครับ ฟื้นเมื่อใช้แล้วก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวเองน้อย ท่าที่สองเป็นท่า Stingray แบบอัปเกรดนะครับ ใช้ บี พี อยู่ที่ หก เมื่อลดแล้วเป็นท่า rank C เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มระยะไกลทางอ้อมนะครับ เป็นท่าประเภทแทงและท่าที่สามนะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทแถวแนวแถวตรงนะครับ เป็นท่าประเภทออกก่อนนะครับ เป็นท่าประเภทสายฟ้า แล้วก็ท่าท่าแทงประเภทแทงนะครับ เป็นท่า rank เอส เอส ใช้ บี พี สิบสาม ลดได้สามเหลือสิบ ต่อไปจะพูดถึง ability นะครับ เมื่อ เอช พี เต็ม จะเพิ่ม damage สูงมาก ในขณะเดียวกัน เมื่อถูกโจมตีมีโอกาสสูงมากที่จะ deflect หรือว่าหลบหลีกการโจมตีของศัตรูทั้งหมดได้ โดยที่สูงมากนั้นโอกาสเมื่อ เอช พี เต็มสูงมากจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วน deflect นะครับ เกี่ยวกับ deflect deflect จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม โอกาสที่จะหลบการโจมตีของศัตรูได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ ability สอง Robis High Tension เมื่อโจมตีเพิ่ม damage สูงมาก และในขณะที่ เอช พี เต็ม damage จะเพิ่มขึ้นอีกสูงอีกนะครับ ด้านนี้โอ้โห โคตร โคตร damage เลยครับ ขออนุญาตครับ ไม่สุภาพนิดนึง <laughs> โคตร damage แล้วก็ ability ที่สามนะครับ Tension Up วี ไอ เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีมหาศาลนะครับ นับไปนับมานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ บวก สิบห้า เป็น หกสิบห้า บวก ยี่สิบ เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังโจมตีในร่างนี้บวกจากค่าโบนัสทั้งหมด บวกจากค่า status เพิ่มอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร่างนี้พลังโจมตีสูงมากจริงๆ เหนือคำบรรยายนะครับ ก็ ก็ที่พูดมาก็เป็นคำอธิบายทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรนอกจาก damage และ damage แล้วก็สามารถหลบหลีกศัตรูตอน เอช พี เต็มได้อีกด้วยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่สมควรค่าแก่การปั่น status ขึ้นมาให้เก่งๆนะครับสำหรับในร่างนี้ของมิคาเอล สามารถใช้ในรูปแบบของอาเซรุสได้ แต่ข้อเสียมีอยู่นิดเดียวก็คือ ถ้าหากว่าเลือดไม่เต็มก็จะไม่สามารถ deflect ได้ แต่ในขณะที่เลือดเต็มอยู่นั้นก็จะมีโอกาสหลบหลีกสถานหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็วัดดวงกันครึ่งๆนะครับสำหรับตัวละครมิคาเอลตัวนี้ และตัวละครตัวสุดท้ายของแบนเนอร์นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครชามนั่นเอง เป็นตัวละครใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในแบนเนอร์นี้นะครับ เพิ่งมีร่าง เอส เอส เป็นร่างแรกแล้วก็ตัวแรกด้วยนะครับ โดยที่ค่า status break ห้าสิบ ค่า Attack สูงอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่า Speed อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปจะพูดถึงท่าต่างๆนะครับสำหรับตัวละครไทม์นะครับท่าแรกเป็นท่าประเภท support ต้องกดเองนะครับ เมื่อใช้แล้วจะฟื้นฟูค่า พี พี ให้กับตัวเองบวกสามแล้วก็ฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวเองน้อยมากนะครับ ค่า heal อยู่ที่ห้านะครับผมใช้ บี พี หนึ่งลดได้หนึ่งก็คือใช้ บี พี ศูนย์ไม่ใช้ บี พี เลยนะครับท่าที่สองนะครับเป็นท่าประเภท support เช่นกันนะครับ เป็นท่า ที่ใช้แล้วก็จะทำให้สมาชิกในปาร์ตี้ติดสถานะ guard up ปานกลางมีผลสอง turn แล้วก็เพิ่มค่าสถานะ Defense แล้วก็พลังป้องกันเวทพลังความรักที่มีผลเกี่ยวกับการ heal ของตัวละครแล้วก็ Charm ก็จะส่งผลให้ตัวละครได้ heal มากขึ้นเพิ่มเล็กน้อยนะครับก็จะ ได้เท่ากับค่าท่าของ ซี โอ ที่เป็นท่า buff นะครับแต่เป็น buff เกี่ยวกับ support ซะมากกว่าไม่ได้ buff ท่าโจมตีนะครับสำหรับท่าตัวละครตัวนี้ แล้วก็เกี่ยวกับ status rank up เมื่อเก้าสิบเมื่อ rank เก้าสิบเก้านะครับพวกค่า status ต่างๆยกเว้น guard up นั้นจะเพิ่มขึ้นสูงสุดได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับค่า status ที่ใช้ buff ตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่สามนะครับก็เป็นท่า ประเภทโจมตีนะครับเป็นท่าโจมตี เอ่อเมื่อใช้แล้วก็จะเป็นการโจมตีทั้งกลุ่มระยะไกลทางอ้อมเป็นการโจมตีประเภททุบท่า บี พี สิบสอง ลดได้สามเหลือเก้าและเป็นท่าแรงสี่นะครับสำหรับตัวสำหรับท่านี้ เมื่อใช้แล้วก็จะทำให้ สถานะของเพื่อนเราที่ติดสถานะอยู่ไม่ว่าจะเป็นสถานะ ต่างๆสับสนมึนงงหลับนะครับสามารถรักษาสถานะเหล่านั้นได้ทันทีทั้งกลุ่มนอกจากนั้นแล้วก็จะ morale up ปานกลางก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ปานกลางมีผลสอง turn นะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงตัว ability นะครับ ability ที่หนึ่ง Late Healing นะครับเมื่อจบการ turn จะเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองและสุ่ม เพิ่ม เอช พี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้หนึ่งตัวละครนะครับมีผลปานกลางแล้วก็เพิ่ม เอช พี ปานกลางนะครับ ability ที่สอง เมื่อทำการ turn จบสิ้นแล้วก็จะ เพิ่ม โอ ดี นะครับ Overdrive Gauge ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทั้งปาร์ตี้มีโอกาส โอกาสสูงเพิ่มน้อยนะครับ โอกาสสูงอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มน้อยอยู่ที่ สิบห้า Ability ที่สาม Friend Zone นะครับ ไม่ใช่หนังเรื่อง Friend Zone นะครับอันนี้ Friend Soul เมื่อจบการ turn นะครับก็จะทำการ เพิ่ม โอ ดี ให้กับตัวเองน้อย และเมื่อใช้ โอ ดี นะครับ Overdrive เมื่อตัวละครใช้ Overdrive จะใช้ท่า Time no Kamagatachi โอ้ขออภัยครับ Time no Nakamatachi อ่า Time no Takamakachi นะครับ โดยที่ท่าโจมตีท่านี้นะครับ เป็นท่าโจมตี rank B โจมตีทั้งกลุ่มประเภทฟัน แล้วก็ทุบเป็นท่าที่เมื่อใช้แล้วก็จะฟื้นค่า เอช พี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้น้อยมากนะครับ แล้วก็รักษาสถานะทุกสถานะด้วยนะครับผมสำหรับท่านี้ โดยที่ท่านี้นั้นก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี อยู่ที่น้อยก็จะอยู่ที่ สิบห้า นะครับผม เป็นท่า rank B ก็คือเป็นท่าโจมตี ยี่สิบเจ็ด นะครับ สำหรับตัวละครไทม์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นตัวละครประเภท support นะครับ ไม่มากจริงๆ มีท่าโจมตีเป็นท่าที่สาม ตอนแรกผมนึกว่าไม่มีท่าโจมตีเป็นท่า buff หมดเลย ก็พอมานั่งอ่านรายละเอียดก็ท่าที่สามเป็นท่าโจมตีอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ออก fast นะครับ ออกปกติทุกท่าเป็นท่าที่ออกปกตินะครับ ไม่ได้ delay หรือ fast นะครับ ก็คือออกตาม turn ปกติตามความเร็ว action ของตัวละครนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นตัวละครที่ support สุดๆนะครับ ability ที่หนึ่งก็ heal เพื่อนแล้วก็ heal ตัวเองนะครับ ถึงโอกาสจะปานกลางก็มีโอกาสที่จะฮิวส่วน ability ที่สองก็มีโอกาสที่จะติด โอ ดี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทุกตัวนะครับ ก็มีประโยชน์ ส่วน ability ที่สามนะครับ ก็เมื่อใช้ท่า โอ ดี ก็ยังเพิ่มเลือดให้กับสมาชิกในปาร์ตี้แล้วก็รักษาสถานะด้วยนะครับ ซึ่งไปสัมพันธ์กับ ability ที่สองที่เพิ่ม โอ ดี นะครับ ก็จะทำให้ตัวละครในปาร์ตี้นะครับ จะสามารถได้รับการฮิวแล้วก็สามารถโจมตีศัตรูไปในตัวด้วย แต่ข้อเสียของตัวละครตัวไทม์ก็คือไม่มี ability ที่เป็น defense หรือ attack up ให้กับตัวเองเลย ก็คือเน้นจากค่า status ของตัวเองล้วนๆนะครับ ไม่มีการ ability attack up หรือ defense up ให้กับตัวเองนะครับ ข้อเสียจะมีอยู่แค่ประมาณนี้ แต่ถูกล้างออกด้วยการเป็น supporter ล้วนๆครับ ทั้งเพิ่มเลือด ทั้งเพิ่ม overdrive นะครับ แล้วก็ฮิวหมู่นะครับสำหรับ ability รวมไปถึงท่าโจมตีที่สามารถ support ตัวละครได้ทุกตัวละครอีกด้วยนะครับ ครับผม และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับของเกม Romancing Saga Reuniverse ใน Banner Golden Week Episode สอง วันเด็กประเทศญี่ปุ่น วันธงปลาคาร์ฟนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel เช่นเคย สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย